สวัสดีครับมาเจอกับลุงตั้มอีกแล้วนะครับ สวัสดี วันนี้ลุงตั้มจะมาสอนในการทำ ป้าย นะครับ ป้ายไวนิลนะสำหรับเอาไปปริ้น ปริ้นร้านและได้เลยนะครับ ก่อนอื่นแล้วก็สร้างกระดาษขึ้นมา เอ สี่ อะไรก็ได้นะครับ อ่ะตอนนี้เราจะ สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมา อ่า ตอนนี้เห็นกรอบตรงนี้ไหมครับ ทุกคนจะไม่มีนะหรือว่าใครมีก็ ไม่เป็นไรนะ Control R นะ หรือไปที่ View นะ เรียกคำสั่ง Ruler ขึ้นมาครับ View นะครับ Ruler ตรงนี้ อ่าแล้วก็โชว์ Ruler เข้าไป อ่าขนาดตรงตรงนี้นะครับเราสามารถคลิกขวา นี่คลิกขวานะครับ เราก็จะมี คำสั่งที่เราต้องการเป็นเมตรก็ได้เป็นเซนติเมตรเป็นมิลลิเมตรนะครับเป็นฟุตเป็นอะไร พิกเซลได้หมดแต่เราจะทำเป็นเซนติเมตรนะคลิกเข้าไปเลย จากนั้น วาด เอ สี่ ขึ้นมาอันนี้เราจะวาด layout ของ ป้ายนะ ป้ายไวนิลของ หมูปิ้งนะ ก่อนอื่นเราก็คลิกสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนนะ จากนั้นนะครับใช้ศรสีดำจิ้ม จิ้ม Object ไปไปที่ Transform ตัวนี้ อ่าขนาดของมันก็ อันนี้สูงสี่สิบนะ สี่สิบเซน อ่า กว้างหนึ่งร้อยประมาณหนึ่งเมตรนะ ปึ๊บ อ่านี่คืองาน ของ ออกแบบหมูปิ้งป้ายหมูปิ้งของเรานะประมาณนี้นะ อ่า เราก็จะออกแบบประมาณนี้ อ่าก่อนอื่นเราก็จะมาลองวาดคร่าวๆก่อนว่าเราจะ เอาอะไรไว้ตรงไหนนะ หรือใครสเก็ตในมือ ในกระดาษเรียบร้อยแล้วก็เอามาวางได้เลยนะ ก่อนอื่นลุงจะลอง นี่เราจะใส่หมูปิ้งตรงนี้อ่ะ หมู ปิ้ง อ่าประมาณนี้โบราณนะ ปึ๊บอ่ะโซนนี้เราจะทำเป็น ตัวหนังสือใหญ่ๆเลยอ่ะ อันนี้เราก็จะเอาหมูปิ้งมาไว้ตรงนี้นะ คร่าวๆนะครับ <laughs> ประมาณนี้ นี่ก็คือโซนหมูปิ้งเนาะ หรือแล้วแต่ว่าเราจะวาง layout แบบไหนหรือใคร วาดมาแล้วเราก็จะลองวางดูนะอ่ะก่อนอื่นเราก็ เราได้ layout ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะตัวนี้นะ หมูลุงไอ อ่า เราได้ layout ขึ้นมาแล้วนะครับ ทำตามลุงเลยก็ได้นะครับอ่าลุงก็จะใช้ อันนี้ให้ลุงลองวาดดูดูเฉยๆนะ อ่า เรามี layout ขึ้นมาแล้ว เราจะ เหลือแต่สโตรกก็ได้นะ หรือว่าเราเอาจากทั้งหมดเลยก็ได้นะ ปึ๊บนี่ จากนั้นพิมพ์ไปเลย หมู ปิ้งอ่ะมันไม่เห็นขยาย ปึ๊บอุ้ยพิมพ์ผิดเลย หมูปิ้งอ่าเลือกฟอนต์ได้ตามใจเลยนะ โบราณ อ่า ปิ้งโบราณ ฟอนต์ก็ไปโหลดใน ฟอนต์ ดอท คอม ได้เลยนะครับ ผมใช้ฟอนต์นี้ ปิ้ง โบราณ ดูฟอนต์โบราณหน่อย อันนี้ฟอนต์มันจมๆไปนะครับ เราก็สามารถที่แก้ได้ก็คือ ขวานะ create outline เลยนะฮะแต่ลุงยังไม่เสร็จนะลุงจะทำการ โค้งมันนิดนึงนะ ลุงไปที่ตรงนี้ คำสั่งตัวนี้ ปึ๊บเข้าไปนี่ อ่า จากนั้นไปที่ Object นะ อ่าสมมติว่าเสร็จแล้วนะตอนนี้เราทำโค้งเรียบร้อยแล้ว เราไปที่ Object นะครับ Expand มันซะนะกดโอเค ปึ๊บอ่าไอตัว ไอตัว ไม้โทเนี่ยเราสามารถมันจมอยู่นะเราดับเบิลคลิกเข้าไปในตัวหนังสือนะ คลิกจนมันโดนนะครับจากนั้นขึ้นมา ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วก็สามารถปรับ ฟอนต์ได้นะครับ ฟอนต์ตัวนี้ไม่สวยเราก็สามารถ ปรับให้มันเข้ากับ เข้ากับสิ่งที่เราต้องการนะ นะหมูปิ้งโบราณอันนี้ก็คลิกขวานะ create outline เลยนะ ฟอนต์ตัวนี้ จับฟอนต์ตัวนี้อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถที่จะ ปุ๊บมันก่อนก็ได้อ่ะ Ctrl G ทิ้งไว้อ่ะเราจะไปทำ background ก่อน background ตรงนี้นะ อ่ะลุงก็จะทำการเป็น อ่าจะเป็นสีอะไรดีสี เหลืองไปส้มอ่ะ เหลืองไปส้มเราก็ Ctrl C Ctrl V อีกทีนึง ก็เหลือแต่ stroke เอาออก คลิกขวา Arrange Send to Back ตัวนี้เหลือแต่ stroke นะ อ่าก็จะได้นี่ ขอบให้มันหนาๆหน่อย ไอตัวนี้เราจะทำสี กับ background นี่เป็นสีขาว ให้ทุกคนมาตรงนี้ครับ gradient นะครับปึ๊บ จิ้มสีแรกก่อน double click เข้าไปเลยนะ อ่ามาตรง swatcher นี่ swatch นี่ คลิกสี เหลืองก็ได้ปึ๊บ ตัวนี้ double click เข้าไป จะเป็นสีส้มหน่อยนะ ถ้าไม่พอใจเข้ามาตรงนี้นะแล้วก็ปรับให้มันเป็น สีส้มประมาณนี้นะ อ่ะจากนั้น ลุงใช้การใช้ <laughs> ลุงใช้คำสั่ง gradient ตัวนี้ ไล่จากด้านบนลงด้านล่าง ปั๊บ ก็จะได้ประมาณนี้นะ สังเกตนะครับเราก็จะมีหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมา ก็คือ brush นะครับ ใครไม่มีนะครับไปที่ Windows นะ เรียกคำสั่งขึ้นมาเลือก brush เข้ามานะครับนี่ Windows brush นี่ ก็คือมันจะมาอยู่ตรงนี้หรือว่าทุกคนก็จะมีหน้าต่างตรงนี้มา brush เราสามารถเลือก brush เข้ามาได้นะครับไปที่ Open Brush นะครับ คลิกตรงสามเส้นนี้จุดจุดจุดตรงนี้ Open Brush Library นะ อ่าลงไปที่ Artist ตัวนี้ ก็เรียกคำสั่ง Ink ขึ้นมา อ่า ก็จะ มีรูปบัตรของ หัวแปลงเป็นหมึกขึ้นมาลุงก็จะลองใช้ตัวนี้ อ่า ก็ใช้คำสั่ง brush วาดลงไปเลย ปึ๊บ นี่เราจะมองไม่เห็นนะครับ คือบัตรตัวนี้มันเล็กเราก็สามารถเพิ่มบัตรตรงนี้ นี่ อ่า ประมาณนี้นะ อยากสีก็ double click เข้าไป ปึ๊บ นี่ เนี่ยขึ้นมาด้านบนก่อนปึ๊บนะ แต่ประมาณนี้นะ ต่อไปแล้วก็ใส่รายละเอียดเข้าไปเลยนะ อ่ะไอตัวนี้เรายังไม่ได้ทำอะไรกับมัน ต่อไปเราจะทำการ ทำให้มันมีมิติมากยิ่งขึ้นนะ อันนี้มันดูไม่สวยงามเท่าไหร่นะ เราก็ รวม layer รวม Object ตัวหนังสือเนี่ยให้มันเป็นชิ้นเดียวกันก่อน เราจะไปใช้คำสั่งตัวนี้ Windows แล้วก็ Pathfinder ขึ้นมานี่ Windows Pathfinder นะครับ ที่ตรงนี้รวมกันเลย มันก็จะรวมเป็น Object ตัวเดียวกันนะ ตัวอันเดียวนะ จากนั้นลุงจะทำเป็น แฉกแฉกเข้าไปเข้าไป ทำเป็นเหมือนสายฟ้า ลุงก็ใช้ Pen Tool นะ แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ให้มันเป็น Stroke อ่ะเสร็จเรียบร้อยนะ ผมทำเป็นเส้นเฉยๆนะ เดี๋ยวเรามาใส่สีด้วยกัน อ่าเราไปคลิกเส้นก่อน แล้วก็กดชิปนะ เลือก อ่า เลือก Object จากนั้นไปที่ Pathfinder คลิกตัวนี้นะ นี่ เรียบร้อย แล้วก็จะมา ลบส่วนที่เราไม่ต้องการนะ เอาเมาส์ ใช้ลูกศรสีขาวนะ เอาเมาส์ไป จิ้มใกล้ๆเส้นตัวนี้ มันจะมีสิ่งที่เราต้องการนะครับ เกินออกมานะ ถ้าไม่มีก็ ไม่เป็นไร นี่ไม่ใช่ อ่ะ เรียบร้อย อ่ะ ยังมีอยู่นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป นี่ กด delete ทิ้งไปเลยนะ ปรับภูมิดูก็ได้นะครับ อ่ะ ตอนนี้ไม่มีละ ปึ๊บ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  เช็คก่อน ไม่มีเรียบร้อย จากนั้นเราจะทำการเติมสีเข้าไป นี้ มันจะเป็นสีเหลือง ปึ๊บ อันนี้จะเป็นสีส้มเข้าไป เออ นี่ต้องเป็นสีเหลือง อ่ะ นี่ต้องเหลือง ปึ๊บ โบราณนี้เราจะทำเป็นสีขาวนะ สีออกครีมครีมก็ได้ เหลืองเหลืองครีมครีม อ่า เรียบร้อย จากนั้นนะครับ ก็ทำการ อ่า copy มันออกมา Ctrl C Ctrl Shift V ปึ๊บ อ่า เรียบร้อยนะ ลุงก็จะทำการรวม layer ปึ๊บ นะ เป็นตัวเดียว เราก็ไปที่ stroke นะ เราจะเพิ่ม stroke เข้าไปนะ สักยี่สิบ เล็กไป ยี่สิบ สี่สิบเรียบร้อยไปที่ panel ของ stroke นะ คลิกตรงนี้ ให้มันอยู่ด้านนอกนะ คลิกให้มันโค้งๆเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะเติมสี ให้มันเป็นสีน้ำตาลหน่อย ปึ๊บ อ่า เรียบร้อยไปที่ Object นะครับ Expand ไปที่ Pathfinder กดรวม Layer ตอนนี้เรามีอยู่สองอันนะ นี่เราทำไอ้ตัวด้านหลังก่อนนะ stroke ก่อนนะ อ่ะ ลากลงมา คลิกตัวนี้ คลิกขวานะครับ มาเล็งให้มันไปอยู่ด้านบนซะ นี่ไปทับซะ นี่ นี่มันก็ดูมีมิติขึ้นมาเลยใช่ไหม ครับ จากนั้นลุงจะทำการสร้าง stroke ให้ให้ให้ขอบมันเห็นชัดก็จะใส่สีขาวเข้าไปก็ ดับเบิลคลิกตรง stroke ใส่สีขาวเข้าไป ปึ๊บ สิบ นี่จะดูเด่นขึ้นมาเลยทันทีนะ หมูปิ้งโบราณปึ๊บประมาณนี้นะ อันนี้คือ อ่า อันนี้คือฟอนต์นะกับ กับ background นะ เราไปหาหมูปิ้งมาเลยก็ได้นะครับ นี่เราก็จะใส่ สโลแกนสักหน่อยนะ อะไรดี อร่อยเต็มคำ อร่อยเต็ม เต็มคำ เป็นฟอนต์นิดนึง คลิกขวา create outline ดับเบิลคลิกเข้าไป ดึงฟอนต์มันโดดไปนิดนึง อร่อยเต็มคำ จะใส่ stroke เข้าไปนิดนึง Ctrl C Ctrl Shift V จะใส่ stroke เข้าไปสัก เก้า เอาไว้ด้านนอก ใส่สีด้านในซะ ปึ๊บ อ่า ลองทำการ Object Expand อีกทีนึง กด รวมนะ นี่จะเป็นสีแดง ลองดูนะว่ามันจะชัดไหม ส้มก็ได้นะ คลิกขวา Arrange Send to Back อันนี้น่าจะเป็นสีขาว ขออนุญาตรูปภาพจากอินเทอร์เน็ตนะครับ อ่า ตอนนี้ลุงได้ภาพมาแล้วนะ ลุงทำการ พลิกกลับด้านนิดนึง ให้หมูมันอยู่ด้านนี้นะ เนี่ยมาทำไม อ่ะ อ่ะ ลุงจะทำการไดคัต ทำการเป็นใช้เป็นทูนะ ไดคัตจานไปก่อน นี่ใช้เป็นทู ไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จเรียบร้อย เราจะเอาส่วนนี้เข้าไป ปึ๊บ กดที่เราวาดเมื่อกี้นะ จากนั้นกดชิปนะ เลือก ภาพหมูปิ้ง คลิกขวานะ อ่ะ Make Clipping Mask ตรงนี้นะ ปึ๊บ นี่ เอาไปไว้ด้านหลัง กดชิปเลือก background ทั้งหมด Arrange Send to Back ปึ๊บ นี่ เราก็จะได้ สิ่งที่เราได้คัดออกมาแล้วนะ เก็บรายละเอียดนิดนึง เราสามารถเก็บรายละเอียดได้ตามที่เรา ว่ามันไม่สวย หมูปิ้งโบราณอร่อยเต็มคำสิบบาท นี่ อันนี้ก็ ประมาณนี้ แต่ไม่ทันก็สามารถถามใต้คลิปได้นะครับ อันนี้คือขนาดที่เราเอาไป สั่งนะ สั่งปริ้นไวนิลได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ เราก็สามารถกรุ๊ปไปเลยนะ อุ๊ย คลุมทั้งหมดนะ คลิกขวานะ ปุ๊บ ตัวหนังสือพวกนี้เราต้องเบรกให้เขาเรียบร้อย เบรกก็คือ create outline นะครับ คลิกขวา create outline ให้หมดนะครับ พร้อมที่จะส่งลงพิมพ์นะฮะ เราก็เอาไฟล์ เอ ไอ ตัวเนี้ยส่งลงพิมพ์ให้เลยนะครับ เวลาเซฟเราก็ไปที่ไฟล์นะครับ Save as นะ แล้วก็เซฟลงคอมพิวเตอร์ของเราเลยนะ จากนั้นก็ตั้งชื่อนะตั้งชื่อเรียบร้อย ปิ้งอ่าเสร็จเรียบร้อยเราต้องมาเช็คถูกตรงนี้นะครับ ลิงก์ไฟล์ก็คือไฟล์ภาพตัวนี้เอาไปด้วยนะ ตั้งค่าให้มันเป็นเวอร์ชันต่ำกว่าก็ได้นะ สิบนี้ก็ได้ กดโอเคไป กดโอเค อ่า เราก็เอาไฟล์ เอ ไอ ตัวเนี้ยส่งให้ร้านปริ้นไวนิลได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ลุงด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ใครมีข้อสงสัยก็สามารถถามใต้คลิปได้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ